มาดูคันเล็กซ่อมกันหน่อยครับ เดินเดินอะไหล่ตกหาย <laughs> แค่เรียหายครับ โอ้น็อตตัวเดียว ขันง่ายอยู่แบบนี้
กลัวมันออกยากเลย
ออกยาก ดูครับ ใช้จนคุ้ม หลุดออกเอง
เบอร์ไหน
22
ฮะ
24 22 24เหมือนจะออกยากเนาะ
ออกยาก
มันติดไอ้นั่นนี่ ติดขี้ดินอะ
ต้องไปหาแป๊บมางัดเลย
แบบ เทียบแกนตรงไหนอ๋อตรงนี้นะ ข้างหน้า
เอาอีกอันนึงที่เปลี่ยนออก
อ๋อ
เอาไปแจต่องัดเลย
ได้ ไปแล้วเนาะ ไปง่ายแท้ ได้บาดแผลกันทุกคนครับ <laughs>
เรื่องข้างข้าง
บาดแผล คันใหญ่ก็โดนครับ อันนี้โดนแบบสีหลุดเลยนะ <laughs> นี่ครับ โป๊เดียวครับ สีกระจายเลย ทีนี้จะขูดอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ดีนะมีประแจ ไว้ซ่อมเองครับ นี่ครับ <laughs> มีน้ำรถข้างหน้ามันก่อนนะ ให้มันแฉะแฉะ
น้ำกินนะ
ได้
รถนะ
รถข้างหน้าให้มันแฉะแฉะหน่อย มันติดตัวนั้นแหละมันฝืดอ่ะ อันนี้ลูกละกี่บาท
พันกว่าบาท1,300
นี่นะ
ใช่
แพงเหมือนกันนี่ว่า <laughs> ตอนนั้นเท่าไหร่อะของคันใหญ่
ในบินนะ
ฮะ
ในบินคือ1,500ใช่เหรอ ที่ว่าวันนั้น
1,500หนักเติบเลย รวมแล้วบ่
ยัง
แหวนขยับได้ยัง
ขยับได้
ขยับได้แล้วพอแล้ว
อ๋อไม่ต้องคลายออกหมดเหรอ
คลายออกทำไม
มีคอนไหม
<laughs> ไม่มี
ออกไง หาหยิบค้อนเอา
มีใครควงไหมอ่ะ ใครควงอ่ะตีตรงนี้แหละ ได้อยู่ได้แล้ว
เหรอในรถเนี่ย
ตีให้มันอ้าหน่อย ตีตรงนี้ครับ ตีให้มันอ้า
ตรงนี้อ่ะ
ตอกได้ไหม
งัดเหรอ
มันเป็นแบบตอกไหม
ไม่
มีแบบตอกแล้วนี่
เหรอ
ใส่ข้างบนอีก เคาะ ต้องเอาค้อนมาเคาะ
หายืมค้อนก่อน เบอร์ใหญ่ไหม
ต้องเคาะมาจากนู่นอ่ะ
หาเหล็กส่ง
แน่นครับ
ในรถมีค้อนไหม
ไม่มี จะหลุดเลยครับพี่น้อง
ใส่แกนนะ
โยกแล้วนะ ถอดได้แล้วก็ ไหมออก
หยอดใส่ตรงไหน
<laughs> วนมันเลย ให้มันแฉะแฉะนะมันออกง่ายนะ ติดแรงอ่ะนี่
ต่อข้างหลัง
ตอกเลย
เข้าตรงไหนเมื่อกี้
<laughs> เอา เคาะก็นั่นแหละ
ไปไหม
ยัง
ตกแล้ว
เอาอันยาวไหม
ไม่ไม่สั้นก็ได้
มันเคาะไม่ได้แรงนะ
ไปไหม
ยังไม่ได้ครับพี่น้อง
มันจะออกแล้ว
<laughs> เหลือเยอะ มันอยากออกก่อน ไปยืมสกัดเขาดูดิ มาตอกข้างบนน่าจะได้ ให้มันอ้า
ออกมาเยอะแล้วนี่
ฮะ
ออกมาเยอะแล้ว
ตอกว่างั้น